สวัสดีครับ ต้องเองครับ วันนี้เนี่ยต้องไม่ได้จะมารีวิวโรงแรมไหนหรือว่าพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แต่ต้องเนี่ยจะมาแชร์ครับประสบการณ์นะครับในการเตรียมตัวนะครับสำหรับการไปเที่ยวประเทศฝรั่งเศสในเมษายนนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลย ที่ต้องกำลังจะเดินทางไปนะครับ ประสบการณ์นี้จะเป็นประสบการณ์ที่ต้องดำเนินการเองด้วยตัวเองทุกขั้นตอนเลยนะครับ ในช่วงการเดินทางช่วงโควิดแบบนี้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับ อันดับหนึ่ง ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยคือต้องเนี่ยจะต้องเช็คตัว Passport ของต้องก่อนนะครับ รวมถึงคนที่จะไปเดินทางไปประเทศฝรั่งเศสนะครับ ขั้นตอนแรกเลยคุณเช็ค Passport ก่อนเลยว่า Passport เนี่ยปัจจุบันตอนนี้เนี่ย Passport ของคุณเนี่ยมีอายุ อยู่อีกกี่เดือนนะครับ ก่อนที่จะหมดอายุ เนื่องจากว่าหลายๆประเทศหรือตัวประเทศฝรั่งเศสเองเนี่ยที่ต้องกำลังจะเดินไปนะครับ ตอนที่จะไปทำ Visa เนี่ยเขาจะมีข้อมีกฎค่อนข้างชัดเจนเลยว่า
จะเดินไปเหรอ
เรานะครับ
โยกจะเดินไปไม่บินไปเดินไปเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงยกตัวอย่างไงหมายถึงว่าเดี๋ยวเราจะตอนที่เราจะขอ Visa ฝรั่งเศสนะครับเขาอ่ะจะ มีกฎเลยว่าเราอ่ะจะต้องมีอายุนะครับของ Passport เนี่ยยังคงเหลืออีกอย่างน้อยหกเดือนในวันที่เรายื่นขอ Visa นะครับดังนั้นเนี่ยเช็คก่อนเลยว่า Passport เนี่ยยังมีอายุคงเหลืออีกหรือเปล่านะครับเหมือนของต้องเนี่ยต้องเช็คแล้วเนี่ยต้องเดินทางเมษาถูกไหมแล้วต้องอ่ะจะต้องเออแล้ว Passport ของต้องเนี่ยจะหมดอายุประมาณช่วงพฤศจิกายนปีนี้ซึ่งจริงๆถ้านับจริงๆมันยังคงเหลือนะแต่ต้อง play safe ตัวเองไว้ก่อนก็เลยยื่นขอทำใหม่เลยโดยการที่ต้องเนี่ยได้จองคิวล่วงหน้าครับกับตัว ดับเบิลยู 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 ดอท คิว Passport ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับตามนี้เลยซึ่งต้องบอกว่าสะดวกสบายและรวดเร็วทันใจมากๆนะครับเพราะว่าต้องจองแล้วก็อีกวันถัดไปอย่างเงี้ยต้องเข้าไปทำ Passport เลยซึ่งต้องเลือกไปทำที่ เอ็ม อาร์ ที คลองเตย คือคนน้อยมากๆครับแล้วก็สะดวกสบายเร็วคือเรียกได้ว่าต้องเนี่ยไปอยู่ที่สถานที่ทำ Passport เนี่ยที่ เอ็ม อาร์ ที คลองเตยเนี่ยแค่ประมาณสิบนาทีเสร็จตั้งแต่ process ที่ไปยื่นบัตร คิว Passport อันเก่าแล้วก็ไปต่ออายุทุกอย่างถ่ายรูปทุกอย่างเสร็จสิ้นจ่ายตังค์สิบนาทีเท่านั้นเองซึ่งจะบอกว่า ค่าทำนะครับต้องเลือกทำแบบสิบปีครับเพราะว่า มันคุ้มกว่าเนอะสิบปีเนี่ยมันแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ว่าถ้าคุณทำห้าปีเนี่ยมันจะเป็น หนึ่งพัน บาทต้องก็เลยเลือกทำสิบปีไปเลยแล้วก็เขาจะให้เราเนี่ยจ่ายค่าส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ด้วยเนื่องจากว่าตอนช่วงที่ต้องไปทำเนี่ยต้องบอกว่าเขาเนี่ยจะไม่มีให้แบบรับด่วนที่แบบรับด้วยตนเองหรือมารับด้วยตนเองจะเป็นการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับก็ประมาณแค่จริงๆเขาจะการันตีว่าประมาณห้าวันทำการแต่จริงๆของต้องแค่ประมาณสามวันอะได้รับเล่มละ นะครับ ขั้นตอนที่สองขั้นตอนสำคัญเลยสำหรับการไปที่ประเทศประเทศฝรั่งเศสนะครับก็คือการยื่นขอ Visa ซึ่งต้องบอกว่าการยื่นขอ Visa ของประเทศฝรั่งเศสนี้เนี่ยเขาจะให้เรายื่นโดยการผ่านตัวกลางหรือเอเจนซี่ที่เป็นตัวแทนของประเทศของสถานทูตฝรั่งเศสนั่นก็คือ ที แอล เอส นะครับ ก็จะเป็นบริษัท ที แอล เอส ที่โดยที่เขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยไปลงทะเบียนก่อนครับ ในเว็บไซต์ ที แอล เอส Contact Center นะครับ ซึ่งพอเราลงทะเบียนเข้าไปแล้ว <laughs> อะไร เอามา นี่จะบอกว่าพอเราลงทะเบียนเข้าไปใน ที แอล เอส Contact ใช่ไหมครับ เขาเนี่ยก็จะมีการให้เราเนี่ยมีลิงก์ครับ ให้เราเนี่ยลิงก์ไปเพื่อที่จะไปกรอกข้อมูลในเขาเรียกว่าเป็นเว็บไซต์ของสถานทูตฝรั่งเศสนะครับ เราก็จะต้องไปกรอกข้อมูลต่างๆก่อน ทั้งทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าในลิงก์ที่มันเป็นสถานทูตฝรั่งเศสเนี่ย มันจะเป็น ภาษาอังกฤษกับฝรั่งเศสเท่านั้นนะ เราก็จะไปกรอกข้อมูลต่างๆเลยนะครับ ถึงถึงสถานที่ไปนะครับ ทริปของเราวันเดินทางที่พักรายละเอียดส่วนตัวข้อมูลการทำงานอะไรเงี้ยข้อมูลการติดต่อทั่วไปกรอกไปเลยจน submit ถึงขั้นสุดท้ายเนี่ย เราจะต้องได้รับตัว application form ของสถานทูตฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันจะมีเลขด้วยที่ขึ้นต้นด้วย ไอ เอฟ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยไว้สำหรับที่เราจะต้องเอามากรอกลงทะเบียนนัดหมายกับทาง ที แอล เอส เพื่อเข้ามายื่นเอกสารตัวจริงนะครับ จะบอกว่าหลังจากที่เรากรอกข้อมูลของตัวสถานทูตฝรั่งเศสเสร็จแล้วนี้เนี่ยเขาจะมีข้อมูลออกมาให้เราเลยนะ ว่า เอ่อสมมุติเรากรอกข้อมูลด้วยอาชีพของเราเป็นอาชีพประจำเหมือนของต้องเป็นอาชีพประจำใช่ไหมครับเขาจะขึ้นบอกต้องเลยว่าโอเค ทางคุณเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม ในการที่จะต้องมายื่นสำหรับการยื่นขอ Visa นะครับ ซึ่งสำหรับต้องสมมุติเผื่อใครเข้ามาชมคลิปนะครับแล้วเป็นอาชีพประจำเหมือนต้อง ต้องบอกได้เลยคร่าวๆง่ายมากๆครับ หลักๆเนี่ยเขาก็จะได้เป็นข้อมูลเอกสารส่วนตัวของเราพวกบัตรประชาชน Passport นะครับ ก็จะต้องใช้ทั้ง Passport เล่มตัวจริง แล้วก็สำเนาด้วย แนะนำถ้าใครมี Passport ตัวเก่าอะครับ ให้แนบไปด้วย รวมถึงใครเคยได้ Visa ของประเทศใดๆ หรือเคยไปที่ประเทศไหนมีตราสแตมป์อะไรบ้างแล้วเนี่ย ก๊อปปี้ทุกหน้าเลยนะครับ แนบไปด้วย ก็เผื่อจะมีผลในการอนุมัติได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกเอกสารรายได้ครับ พวกสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง สาม เดือนนะครับ แล้วเป็นหนังสือรับรองการทำงาน ว่าคุณเนี่ยทำงานในบริษัทนี้จริง ตำแหน่งนี้รายได้เท่าไหร่นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยในสถานทูตฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะมีให้เราเนี่ยหมายเหตุมาด้วยเลยนะครับสำหรับ เอช อาร์ เนี่ยให้ออกมาเลยว่าเราเนี่ยลาตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน ซึ่งเพราะว่าเวลาเขาจะไป เขาเรียกว่าไปพิจารณาเนี่ยมันจะได้สอดคล้องว่าโอเคเรามีการลาเพื่อไปท่องเที่ยวในประเทศฝรั่งเศสในวันดังกล่าวจริงๆ
แทรกนิดนึงนะครับในการส่ง statement นะครับเออ เกยวงเงินที่อยู่ใน statement นะครับควรจะ cover ในการเดินทางด้วยนะครับเช่นอ่าผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้แต่เขาจะมีการคำนวณว่าสมมติถ้าไปสิบวันสิบห้าวันเนี้ยเงินเงินในบัญชีอ่ะจะต้องมีจำนวนเท่าไหร่อะครับในส่วนนี้ลองเช็คเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ
ได้ครับ อันนี้อาจจะต้องลองศึกษาเพิ่มเติม เพราะว่าเขาจะให้เราเนี่ยยื่น statement ย้อนหลังด้วย ถ้ายิ่งทำอาชีพประจำเนี่ยให้ยื่น statement ที่สลิปเงินเดือน เขาเรียกว่าที่เงินเดือนเข้าอะครับ ย้อนหลังไปตามสลิปด้วย แล้วถ้าใครมีบัญชีเงินเก็บเนี่ย ก็คือแนบบัญชีเงินเก็บไปด้วยนะครับ <coughs> มันคงต้องเนี่ยต้องใส่ไปหมดเลยนะ บัญชีเงินเดือน บัญชีเงินเก็บ บัญชีหุ้นที่ซื้อหุ้นอะไรเงี้ย ก็คือขอแล้วก็ยื่นไปหมดเลยนะครับ จะได้ประกอบไปให้ผ่านง่ายๆเร็วๆ
ใส่ใส่ไปเยอะมากได้กี่เดือนครับได้กี่ปีครับ
<laughs> ไม่ไงก็ขอครั้งแรกไงเขาก็ให้สามเดือนครับก็เป็นแบบปกติสามเดือน เพราะว่าต้องต้องบอกว่าอันเนี้ยต้องทำด้วยตัวเองขั้นตอนทำด้วยตัวเองทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นการไปเที่ยวฝรั่งเศสครั้งแรกแล้วไปเที่ยวยุโรปครั้งแรกด้วย จริงๆคือการขอ Visa ครั้งแรกเลยแหละนะก็ก็ถือว่าโอเคง่ายๆอยู่
แล้วรู้ไหม มันแทรกนิดนึงแล้วรู้ไหมขอขอไปประเทศไหนได้ Visa นานที่สุด
นานที่สุดเหรอก็ฝรั่งเศสหรือเปล่า
ไม่ใช่
ครับ
ถ้าอยากได้ขอ Visa นานๆนะครับไม่ได้เฉพาะช่วงระยะเวลาที่เราเดินทางครับจากที่เคยขอมาต้องขอที่เบลเยียมนะครับผมเคยขอเนี่ยได้มาได้สมมุติว่า Passport เหลือสามปีอะครับตอนที่ขอเบลเยียมเมื่อก่อนโควิดนะครับผมได้สามปีเลยทั้งที่ผมอยู่ที่ผมอยู่ที่เบลเยียมอยู่แค่ประมาณ
อืม
สามสี่ วันเอง
เออดีเนาะ
จะมีเบลเยียมกับฮอลแลนด์สองประเทศนี้ที่เราจะได้ Visa ระยะยาว แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ได้ระยะยาวเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยคือผมเดินทางค่อนข้างเยอะเดินทางทุกปีขอแชงเก้นบ่อยเขาก็เลยให้เยอะหรือเปล่าอันนี้นะครับแต่ว่าเคยขอพวกสเปนพวกไอซ์แลนด์อย่างเงี้ยครับเต็มที่เขาให้แค่ประมาณปีหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆอยู่แล้วครับแต่ว่าเออถ้าใครเดินทางบ่อยแล้วอยากได้ Visa แชงเก้นระยะยาวผมแนะนำลองไปที่เอ่อฮอลแลนด์กับที่เบลเยียมดูครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆจะบอกว่าตอนที่ต้องไปยื่น ที แอล เอส ที่เอ่อเขาเรียกว่าไปยื่น Visa ฝรั่งเศสที่ ที แอล เอส เนี่ยคือที่ ที แอล เอส นะครับเขาจะเป็นเอเจนซี่ของเบลเยียมด้วยเหมือนกันนะ
เขารับเขารับเขาคือเอ่อตัว
อืม
ที โอ เอส เนี่ยเป็นเหมือนเป็นเอเจนซี่ที่รับทำ Visa แชงเก้นของหลายๆประเทศเลยครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นในตึกหนึ่งเนี่ยก็จะมีหลายประเทศอยู่แต่ว่าแต่ละประเทศบางทีก็อยู่ในชั้นเดียวกันหรือบางประเทศก็จะอยู่คนละชั้นกันครับ
ใช่ถูกต้องนะครับ
รู้เหรอ
ก็ก็ไม่ก็ก็ก็ไปดูมาไงเขาเขียนไว้เลยที่บิลบอร์ดเขาจะมีเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาทำอะไรบ้างของประเทศไหนบ้างเลยนะครับ
<laughs> อืมอืมอืม แต่ได้ตั้งสามเดือนเนอะ
อืมแล้วก็อ่ะกลับมาเมื่อกี้พูดถึงไหนละเอกสารที่ต้องเตรียมก็จะมีเป็นพวกตั๋วเครื่องบินด้วยนะครับตั๋วเครื่องบินไปกลับหลักฐานการจองตั๋วเครื่องบินหลักฐานการจองที่พักนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือประกันการเดินทาง
อ๋อแทรกนิดนึงปกติการขอ Visa ครับถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าตัวเองแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะการงานโอเคไม่ค่อนข้างมั่นคงเงินในบัญชีค่อนข้างโอเคแนะนำให้จองก่อนแต่ยังไม่ต้องจ่ายเงินนะครับเพราะว่าเอ่อบางทีถ้าจ่ายเงินไปแล้วอะคือเราอาจจะขอ refund ตัวโรงแรมกับทาง เอ่อทางโรงแรมไม่ได้แล้วก็ตั๋วเครื่องบินก็ไม่ได้บางทีเขาไม่รับ refund ดังนั้นนะถ้าใครไม่มั่นเท่าไหร่อ่ะแนะนำให้ทำเป็นแบบจองแบบไม่ต้องจ่ายเงินไปก่อนจะได้ cancel ทีหลังได้
ครับ และสุดท้ายก็คือ รูปภาพครับ จะเป็นรูปถ่ายขนาด สามจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเขาจะขอให้เราเป็นพื้นหลังสีขาว แล้วก็สถานทูตฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะ request มาเลยว่าจะต้องเห็นใบหน้าเราเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรูปภาพนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เองนะครับ เอกสารที่จะต้องไปใช้ยื่นตัวขอ Visa นะครับ แล้วก็แนะนำว่าเราจะต้องปริ้นตัวนี้ไปด้วยนะ ที่เป็นเขาเรียกว่า application form ที่เราไปสมัครในตัวเว็บไซต์ของสถานทูต แล้วก็บัตรนัด ที แอล เอส นะครับ ซึ่งพอเราเตรียมข้อมูลทั้งหมดแล้วอะครับ เราเนี่ยกลับเข้ามาที่เว็บไซต์ของ ที แอล เอส Contact Center เขาก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกวันเวลานะครับ ช่วงที่เราสะดวกให้เราเนี่ยนัดหมายเข้าไปยื่น พอถึงวันเนี่ยเราก็นำเอกสารที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ไปยื่นได้เลย ซึ่งรวดเร็วมาก แล้วก็ค่า ค่ายื่นนะครับ เขาจะมีตามแพ็กเกจด้วยนะว่ามีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวต้องจะแปะให้ดูนะครับ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมาด้วย ถ้าเราจะซื้อแพ็กเกจเพิ่มแต่จริงๆไม่จำเป็นนะเออตอนแรกจะจองแบบพรีเมียมรู้สึกเหมือนจะต้องบวกเพิ่มอีก
ไม่จำเป็นตอนแรกมันจะไปจองแบบพรีเมียมมันไม่จำเป็น
หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วถ้าเราเป็นวันแบบ prime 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 เขาเรียกว่า prime hour แบบพวกเสาร์อาทิตย์หรือนอกเวลาทำการอะไรเงี้ย
ก็จะแพงกว่า
ก็จะเก็บเพิ่มอีก พันหกร้อย บาทอีกนะ แต่ส่วนตัวจริงๆแล้วพอเข้าไปได้ทำจริงๆ ตอนแรกกังวลว่าอาจจะจำเป็นต้องใช้หรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่พอจริงๆแล้วไม่จำเป็นเลย
จะพรีเมียมไม่พรีเมียมเขาใช้เอกสารให้หมดมันเป็น marketing
ใช่ พอเข้าไปปุ๊บนะ คือแบบปกติอ่ะก็คือดีแล้ว ผ่านแล้วชัวร์แล้ว
เขาเช็คให้เพราะตอนแรกเขาบอกถ้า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 ทำพรีเมียมแล้วจะได้ตรวจเอกสารให้ไม่ใช่เหรอที่
คือสะดวกสบายมาก เออจากใช่ใช่
แล้วแล้วผมก็บอกว่ามันไม่จำเป็นยังไงเข้าไปก็ต้องตรวจให้อยู่ดีเอเจนซี่
อืมใช่ พอสุดท้ายเนี่ยเขาบริการดีหมด ไม่ว่าจะเป็นแบบพรีเมียมหรือธรรมดาคือบริการอย่างดีหมดเลย
พรีเมียมไม่พรีเมียมเท่ากัน
ก็แนะนำไม่ไม่ต้องกังวล
อืม
สะดวกสบายแล้วก็ง่ายๆ เตรียมเอกสารสบายๆ ไม่ต้องเครียด ถ้ามั่นใจว่าแบบเอกสารพร้อมเครดิตดีอยู่แล้วครับ ก็ลุยเลยง่ายมาก
ตอนแรกจะจ้างเอเจนซี่ทำด้วยนี่คิดเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ เอเจนซี่โอ้โหคิดแพงมาก หกพันห้าร้อย
โอ้ตอนนั้นมาจ้างผมทำก็ได้หกพันห้า
<chuckles> ก็ตอนนั้นมันแบบรู้สึกแบบงานเยอะด้วยแหละ
ง่ายๆ
ก็เลยเออโอเคพอมาทำทำปุ๊บก็ง่ายมาก
พวกที่ใช้เอเจนซี่ทำส่วนใหญ่จะเป็นเคสที่ค่อนข้างมีปัญหาเช่นการทำงานเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยอืมก็บางคนแบบหรืออาจจะเป็นแบบโรบินฮูดไปแล้วไม่กลับอะไรเงี้ยครับก็บางคนอาจจะใช้พวกเอเจนซี่เพราะเขาจะรู้ช่องทางหลบหลีกอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนธรรมดาที่ทำงานประจำหรือเป็นฟรีแลนซ์ที่มีรายได้สม่ำเสมอเงี้ยครับผมว่าก็ขอไปตามปกติอะครับเดี๋ยวนี้เขาค่อนข้างเปิดแล้วครับไม่ยาก
อืม อืม ครับ ไม่ ซึ่งเอาจริงนะ ล่าสุดเนี่ย มีเคสที่คนเนี่ยใช้ผ่านทางแบบคนรับทำให้เนี่ย
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะ
ก็บอกแล้วไงเอกสาร
แล้วมาทำเองอ่ะสะดวกสบายกว่า
พวกนั้นพวกนั้นพวกนั้นเคสประหลาดอาจจะแบบการงานไม่มั่นคง
ง่ายกว่าแล้วก็ผ่านชัวร์กว่าด้วย เออ ดังนั้นเนี่ยทำเองสบายๆครับ คอมเมนต์มาปรึกษา คอมเมนต์มาถามกันได้เลยใต้ลิงก์นะครับ ต่อไป ขั้นตอนหลักอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับการเดินทางช่วงโควิดนะครับ ก็คือจะเป็นการที่เราเนี่ยจะต้องขอตัววัคซีนพาสปอร์ตด้วยนะครับ การขอวัคซีนพาสปอร์ตตัวนี้เนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องมีตัวเขาเรียกว่าเอ่อมันจะเป็นสมุดเล่มเหลืองนะครับที่เราจะต้องมีการขอเพิ่ม ซึ่งการขอตัววัคซีนพาสปอร์ตตัวนี้เนี่ยอันนี้นอกจากขอวัคซีนนะเออทานโทษครับเหนือนอกเหนือจากการเขาเรียกว่าขอ
ขอ Visa
Visa นะคนละเรื่องกัน ตัวพาสเอ่อวัคซีนพาสปอร์ตตัวนี้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องไปจองคิวผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับที่ทุกคนมีอยู่แล้ว
ไลน์ไม่ได้นะต้องเป็นแอปพลิเคชันเท่านั้นนะ
ใช่ใช่ ไลน์ไม่ได้นะ ต้องเป็นแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะ ซึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Certificate เอ่อ of Vaccine อะไรประมาณนี้ครับ กดเข้าไปในนั้นเนี่ยมันจะมีให้เราเนี่ยจองคิวสำหรับนัดเข้าไปทำวัคซีนพาสปอร์ต ซึ่งมันจะเป็นสมุดเล่มเหลืองที่เขียนบอกว่าโอเค เรามีรับวัคซีนมาแล้วนะหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่เข็มเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวถ้าเราจะเข้าฝรั่งเศสเนี่ยหลายๆร้านอาหารหรือว่าหลายสถานที่เนี่ยเขาจะให้เราโชว์ด้วยว่าเราเนี่ยได้รับวัคซีนแล้วจริงๆแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยละเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยละเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เข้าได้ละไม่ไม่ไม่ค่อยซีเรียสละถามเพื่อนมาละที่อยู่ที่นั่น
เออ โอเคแต่ว่าอย่างน้อยเตรียมไว้ก่อนสำรองนะครับ ก็มีตัวนั้นติดไว้ไปติดไป
ไว้เข้าประเทศหลักๆแล้วเพราะตรวจตอนตอนตอนเข้าประเทศแต่ว่าในร้านอาหารไม่ค่อยละอืม
ไว้เข้าประเทศหลักๆอืมซึ่งตอนไปซึ่งพอเราลงทะเบียนนัดหมายแล้วเราไปขอเสร็จใช่ปะครับ ผมอะเลือกไปขอไปรับเล่มเนี่ยที่กองควบคุมโรคตรงอาคารบางรักตรงสาทรโหเร็วมากเลยเนาะ
แป๊บเดียวห้านาที
ห้านาทีอ่ะคือได้เลยแล้วก็ราคาถูกด้วยแค่ห้าสิบบาทเองแล้วก็ได้มาเป็นเล่มเลยนะครับซึ่งจริงได้สองอย่างด้วยเขาให้ตัวเล่มสีเหลืองด้วยแล้วก็ตัว คิว อาร์ code ในมือถือไว้ให้เราสแกนได้ด้วยก็คือสะดวกสบายมากห้าสิบบาทแบบเดียวเสร็จเลยที่จอดรถก็ดีนะครับต่อไปอีกอย่างหนึ่งอันที่สี่เลยหลักๆก็คือคือตอนนี้คือต้องอ่ะจะเดินทางช่วงเมษายนถูกไหมเมษายนสองพันยี่สิบสองซึ่งเขาก็จะมีเรื่องของการ
ไปใช้ได้
quarantine สำหรับอันนี้จะนอกเหนือการที่จะไปฝรั่งเศสละมันคือตอนที่เราจะกลับมาที่ไทย
ตอนกลับ อืม
คือประเทศไทยครับเขาจะมีกฎสำหรับคนที่จะเข้ามาประเทศไทยเนี่ยในช่วงเมษายนนี้ก็คือจะต้อง quarantine อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งคืนนะครับที่โรงแรมที่ได้รับมาตรฐานของชาพลัสเท่านั้นนะครับซึ่งแพ็กเกจที่เราซื้อเนี่ยจะต้องเป็นแพ็กเกจที่ควบคุมทั้งการตรวจ RT-PCR test แล้วก็เป็นรถรับส่งจากสนามบินไปโรงแรมหรือจากโรงสนามบินไปแวะตรวจแบบ drive thru แล้วก็เข้าโรงแรมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะต้องเป็นแพ็กเกจที่ควบคุมเขาว่าครบ cover ทั้งหมดแล้วนะครับ
ก็ต้องจ่ายเงินเราด้วย
และจะต้องจ่ายเงินแล้วด้วยนะคือแค่จองไว้อย่างเดียวไม่ได้อันนี้คือจะต้องจ่ายเงินจริงๆเลยดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยแนะนำว่าค่อยทำตอนที่เรายื่น
จองไม่ได้
Visa ผ่านแล้วนะครับเหมือนของผมเองเนี่ยผมยื่น Visa เสร็จแล้วแล้วผมมาทำตัวนี้ต่อเขาจะเรียกว่า Test and Go นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยพอ พอเราจองปุ๊บเนี่ยหนึ่งคืนของผมเนี่ยเลือกเป็นโรงแรม Royal Orchid Sheraton นะครับ ก็คุยกับโรงแรมทางอีเมล เขาก็จะมีการส่งลิงก์มาให้เราตัดบัตรเครดิตต่างๆอะไรเนี้ย พอเราชำระเงิน complete แล้ว เขาจะทำเป็น booking confirmation ให้เราหนึ่งไฟล์ และทำเป็นสลิปบัตรเครดิตที่ชำระเราแล้วเนี่ยหนึ่งไฟล์ เราจะต้องเอาสองไฟล์นี้เนี่ยครับไปแนบในขั้นตอนที่ ห้า ก็คือขั้นตอนที่ทำลิงก์ Thailand Pass นะครับ เพราะว่าเราจะเวลาเราจะเข้าไทยเนี่ยเขาจะให้เราโชว์ คิว อาร์ code ของ Thailand Pass ด้วย ซึ่ง Thailand Pass ตัวนี้น่าเป็นกังวลถ้าคนจะเข้ามาไทยเนี่ย อันนี้จะต้องเตรียมตัวและวางแผนอย่างดีนะ
เจ็ดวัน
เพราะว่าเขาจะใช้เวลา เจ็ด วันทำการในการอนุมัติ
อาจจะไม่ถึงแต่ว่าเขาเขาเขาให้
คิว อาร์ code มาแต่จริงๆอาจจะไม่ เออใช่ใช่ใช่
maximum เจ็ด
ไม่ถึงเขาการันตีอยู่ที่ประมาณ เจ็ด วัน แต่มันของเรารู้สึกประมาณสามวัน
สามวันสามวัน
ประมาณสาม วันอ่ะของผมได้ละ คือแล้วตอนแรกเขาบอกวันทำการถูกไหม แต่จริงๆอ่ะผมอ่ะทำขอลิงก์ Thailand Pass เนี่ยวันศุกร์ ประมาณวันอาทิตย์อ่ะเราได้ลิงก์เลย ก็คือเขาจะส่งเป็นลิงก์มาให้ในอีเมลครับ
เป็น
เป็น คิว อาร์ code Thailand Pass ที่ไว้เลยเวลาเราจะสแกนเข้าสนามบิน หรือสแกนเข้าประเทศไทยเนี่ย ตัวนี้เราจะต้องใช้ด้วยนะครับ ก็ ห้า ขั้นตอนหลักๆสำหรับการเดินทางไปเที่ยวประเทศฝรั่งเศสในช่วงโควิดนี้ครับ
ขัดนิดนึงขัดนิดนึงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยที่ตรวจพักโรงแรมหนึ่งคืนน่ะแต่ว่าอีกเจ็ดวันน่ะเราต้องตรวจ ATK ส่งให้เขาด้วยนะ
ห้าวัน
ห้าวันเหรอห้าวันเออเออห้าวัน
เออห้าวันห้าวัน ก็คือ คือเดิมอะของเก่าเลยเดือนมีนาคม เราจะต้อง quarantine test go เนี่ยคืนแรกที่นอนโรงแรม แล้วตรวจ RT-PCR test แล้วคืนที่ห้าตรวจเป็น ATK แต่ตอนนี้คือคืนที่ห้าเราไม่ต้องกลับมานอนโรงแรมละ
แต่เขาว่าเดือนหน้าจะเป็น ATK สองรอบไม่ต้องนอนโรงแรมละ
โอ้ดีเนาะ แต่ไม่เป็นไรเราไปช่วยเมษาเราได้เที่ยวก่อนก็ดีกว่า
มาเสียกัน ตั้งเกือบหมื่นหนึ่งแพงมากเลย
เออ ก็นั่นแหละก็จะเป็นห้าขั้นตอนหลักๆ ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ Passport นะครับ เช็ค Passport ยื่น Visa นะครับ แล้วก็เราก็จะมีเป็นทำตัว วัคซีนพาสปอร์ตเล่มเหลืองนะครับ มีเป็นตัวจองโรงแรมชาพลัสที่ทำ Test and Go นะครับ แล้วก็ขอ Thailand Pass นะครับ เป็น คิว อาร์ Code ก็จะเป็นขั้นตอนง่าย ห้าขั้นตอนง่ายๆ จริงๆอ่ะฟังดูเหมือนเยอะที่เล่ามาฟังเหมือนดูเยอะขั้นตอนเยอะยุ่งยาก ไม่อยากเที่ยวตอนนี้นะ
ไม่ยุ่งยากเหรอไม่ยุ่งยากเหรอตอนทำอ่ะ
แต่จริงๆไม่คือมันไม่ยุ่ง คือคิดว่ามันจะยุ่งยากกว่านี้นะ จริงๆแล้วอ่ะแต่พอทำแล้วอ่ะมันก็คือเร็วเร็ว
โอ้โห โอ้โห แน่ใจเหรอ
ไม่ไงก็คือตอนทำเรากังวลไงนึกว่ามาตอนทำอะกังวล แต่ตอนนี้คือมาแชร์อยู่ว่า คือคิดว่ามันจะยากและยุ่งยากกว่านี้อ่ะ
ขี้โม้
แต่พอทำจริงๆแล้วอ่ะ
ขี้โม้มากอ่ะ
เออ ทำคนเดียวก็ได้นะ ทำเองก็ได้นะ
จริงเหรอ แล้วมาให้ดูอะไรตอนกรอกให้ดูอะไร
อ่ะ ก็จริงไง เอา ก็ไม่ก็เราก็ต้องช่วย recheck ครั้งแรกก็เป็นการทำครั้งแรกเนาะ
เดี๋ยวทำเองไงเดี๋ยวทำคนเดียวไง แล้วไปหลอกไม่ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกครับดูตาม process ไปไม่ยาก
ก็เป็นการทำครั้งแรกเนาะ เอาตกลงยากหรือไม่ยาก
เอาเพราะผมทำบ่อยก็ไม่ยากเลย
ก็แค่ฉันไงเนี่ยถึงบอกว่าตอนแรกอะแอบเครียดแอบกังวล อุ๊ยมันจะยากหรือเปล่ายุ่งยากหรือเปล่าทำเองทุกขั้นตอนอะไรเงี้ย แต่พอมาทำจริงๆแล้ว เออ มันก็สบายๆอะครับ แล้วก็ ง่ายๆ แล้วก็เวลาอนุมัติก็เร็วเร็วกว่าที่เราคิดไว้
คือคือคือที่กังวลน่ะที่กังวลเคสนี้ที่กังวลเพราะว่าเจอเจอผมอะจับบังคับจองโรงแรมแบบจ่ายเงินกับตั๋วเครื่องบินแบบจ่ายเงินไปแล้วไง
พอสมควรทุกขั้นตอนเลยอะ ใช่เอาจริง
สมมติถ้าถ้าเกิดไม่ผ่านอ่ะไม่ได้
เครียด
Visa เสียไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะบอกว่าจะบอกว่าทริปนี้ที่ไปเนี่ยโรงแรมก็คือจองจ่ายตังค์เลยเออเขาเรียกว่าตั๋วเครื่องบินก็จ่ายจ่ายจ่ายตังค์เลย
จ่ายตังค์หมดเลย อืม
โรงแรมก็จ่ายตังค์เลยแล้วที่สำคัญเนี่ยคืนละประมาณแบบหมื่นห้า คืนละหมื่นห้าแล้วเราไปกันห้าคืนอ่ะก็คือปาไปแบบหลายหมื่นมากก็ยิ่งเครียดดังเนี้ยพูดมาถึงโรงแรมเดี๋ยวรอดูครับคลิปต่อไปจะพาไปดูว่าโรงแรมที่ไปพักที่ฝรั่งเศสวิวไอเฟลสวยๆเนี่ย
อืม จะได้ไหมห้องนั้นยังไม่รู้เลย
<laughs> จริงพอ request ไปครับ request ไปว่าขอเป็นห้องเห็นวิวไอเฟล
แพงมาก
เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นยังไงถ้าใครอยากรอดูนะครับว่าโรงแรมที่ที่ไปพักที่ปารีสที่จะเห็นไอเฟลสวยๆเนี่ยจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งสั่นแจ้งเตือนด้วยนะครับอ๋อโอ้ใช่ใช่ใช่เพราะจะพาไปทัวร์
เราจะไปเอาเราจะไปเอาเลทดิเนาะ เรา เราจะไปเอาเลทด้วย
outlet ด้วย
งั้นรับ pre-order ดีไหม <laughs> รับ pre-order กระเป๋า
ใครอยากได้อะไรทักมาใต้โพสต์ดู <laughs> เผื่อเผื่อหิ้วมาได้เดี๋ยวจะ
อุ้ยบ้าเดี๋ยวสรรพากรเล่นไม่เอา
หิ้วมาให้ <laughs> อ่ะไปแล้วครับบ๊ายบาย
ใช่หรอ